หนังสือเล่มนี้ถูกเขียนด้วยภาษาที่งดงาม แล้วก็กลายเป็นหนังสือที่สั่นสะเทือนจิตใจผู้อ่าน การกระทำสิ่งนี้จะไม่ใช่แค่ช่วยสมานบาดแผลในใจเนะแต่จะช่วยยกระดับการใช้ชีวิตของผู้อ่าน ให้มีเสถียรภาพและอิสรภาพที่ยั่งยืนอีกด้วย Sunday ทำชีวิตให้ง่ายในราคาที่ใช่คืออะไร
อยากรู้ใช่ไหมครับว่าเราง่ายกว่าและใช่กว่ายังไง
ง่ายกว่า เพราะไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน แค่คุณ search easy sunday dot com คุณก็สามารถซื้อประกันสุขภาพ หรือประกันรถยนต์ พร้อมเลือกแผนและความคุ้มครองที่ใช่กว่าได้เอง ง่ายกว่า เพราะเรามี Jolly Super App ให้คุณปรึกษาแพทย์ออนไลน์ และรอรับยาที่บ้าน หรือจะยื่นเคลมก็ทำได้เลยผ่านแอป ง่ายกว่า เพราะ Sunday เราออกอีเวนต์ตลอดปี ใครไปเจอเราได้รับโค้ดส่วนลดแน่นอน ที่สำคัญสำหรับผู้ชมทาง YouTube เพียงกรอกโค้ด SundayThailandYouTube รับส่วนลดค่าเบี้ยเลยทันที สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับประกันสุขภาพ Sunday Smart Insurance Born Simple ง่ายและใช่แบบนี้มีแค่ Sunday เท่านั้นนะครับ
Thanks God it's Sunday.
อาทิตย์นี้มีเรื่องเล่า สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Thank God It's Sunday อี พี ที่ ห้าสิบเอ็ด นะครับ โดย อี พี ที่แล้วเนี่ยเราได้พูดถึงเรื่องคนตายพินัยกรรมและมรดกที่ตกทอดมาถึงคนเป็นนะครับ โดยหลายๆคนอาจจะไม่ทราบว่าหนี้สินเนี่ยก็เป็นมรดกของคนเป็นได้เช่นกันนะครับ ถ้าใครยังไม่เคยดูเนี่ยก็ดูที่ลิงก์ข้างบนนี้หรือว่าใน description ข้างล่างนี้ก็ได้นะครับ ส่วนเนื้อหาหลักใน อี พี ของเราในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องหนังสือกัน ซึ่งเป็นเรื่องที่น้องๆในทีม Marketing ของเรา Request ขึ้นมานะครับ เป็นเกี่ยวกับการทำ Self Healing Book หรือหนังสือฮีลใจที่คุณอ่านเวลาที่คุณเหนื่อยล้า ไม่รู้ว่างานที่เราทำที่นี่มันเหนื่อยล้าหรือยังไงนะครับ เขาก็เลย Request อี พี นี้ขึ้นมา เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูว่าหนังสือ ห้า เล่มที่เราจะแนะนำในการทำ Self Healing เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งอันนี้ผมก็ว่าเป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันในตัวหลายๆคนรวมถึงทั้งตัวผมด้วย ถ้าเกิดจะหาหนังสือสักเล่มนึงอ่านเนี่ยหลายๆคนอาจจะมองข้ามหนังสือประเภทนี้ไปรวมทั้งตัวผมด้วย ซึ่งก็ไม่ไม่ค่อยได้อ่านหนังสือแนวนี้ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าใน ห้า เล่มที่เราแนะนำเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับ เล่มแรกที่เราอยากแนะนำนะครับมีชื่อว่า Healing is the New High นะครับ ซึ่งถ้าแปลเป็นภาษาไทยเนี่ยหนังสือภาษาไทยจะเขียนว่าพลังแห่งการเยียวยาที่ล้ำค่าที่สุดในชีวิตนะครับ โดยหนังสือเล่มนี้เนี่ยเนื้อเรื่องจะเป็นการเอาชนะความวุ่นวายทางอารมณ์ และการค้นหาอิสรภาพ ซึ่งเขียนโดยคุณเว็กซ์คิงนะครับและแปลโดยคุณกฤษรารัตนาภิรัตน์คุโดนะครับก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำตัวผู้เขียนนิดนึงนะครับซึ่งคุณเว็กซ์คิงเนี่ยถูกขนานนามว่าเป็นนักเขียนที่เขียนหนังสือขายดีอันดับหนึ่งของ Sunday Times เลยนะครับที่สำคัญเนี่ยนอกจากนั้นคุณเว็กซ์คิงเขายังเป็น Content Creator และเป็น Life Coach ด้วยนะครับซึ่งก็ลองไปดูงานของเขาเองได้นะครับว่าชอบไม่ชอบยังไง ทีนี้เรามาพูดถึงเนื้อหาข้างในของหนังสือเล่มนี้กัน Healing is the New High เนี่ยเป็นหนังสือที่คุณเว็กซ์เขาได้พูดถึงการเยียวยาตัวเองด้วยตัวเองจากภายใน ซึ่งถือว่าเป็นการรักตัวเองที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับ โดยการผสมผสานหลักการปฏิบัติทางโยคะกับเทคนิคง่ายๆทำให้ผลลัพธ์ของการฮีลเนี่ยเสถียรและดีเยี่ยมมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยคุณเว็กซ์เนี่ยเขาทิ้งท้ายไว้ด้วยนะครับว่าการกระทำสิ่งนี้จะไม่ใช่แค่ช่วยสมานบาดแผลในใจเนะแต่จะช่วยยกระดับการใช้ชีวิตของผู้อ่านให้มีเสถียรภาพและอิสรภาพที่ยั่งยืนอีกด้วย ฟังดูยิ่งใหญ่มากนะครับ อิสรภาพที่ยั่งยืนนะครับ โดยใครที่กำลังมองหาหนังสือแนวนี้อยู่เล่มนี้ก็เป็นหนึ่งในเล่มที่แนะนำครับ มาต่อกันเล่มที่สองเลยนะครับ เล่มนี้มีชื่อว่าจุดเปลี่ยนของชีวิตเกิดขึ้นเมื่อใจเราเคลื่อนไหว เป็นหนังสือเล่มที่จัดอยู่ในหมวดหนังสือฮีลใจและพัฒนาตัวเองไปในตัวนะครับ โดยหนังสือเล่มนี้เนี่ยเขียนโดยนักเขียนชาวเกาหลีชื่อว่าคุณคิมมีคยองนะครับ แปลโดยคุณวนิดาคราวเหมาะจากสำนักพิมพ์ Spring Books นะครับ จากปกของหนังสือเนี่ยเขาเขียนเป็นประโยคสั้นๆว่าอันนี้ผมชอบมากส่วนตัว การหกล้มและลุกขึ้นแบบซ้ำๆเนี่ยแทบจะเป็นวิธีเดียวที่ทำให้เราเข้าใกล้ความฝันอ่าผมผมว่านี่จริง อันนี้เห็นด้วยอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยคนเราอย่าลังเลที่จะเริ่มต้นโอ้อันนี้คมมาก เนื้อหาข้างในเนี่ยจะเป็นอ่ามีบทของการใช้คำพูดสี่ด้านดังนี้นะครับ ด้านที่หนึ่งคือคำพูดที่ช่วยหัวใจฉัน ด้านที่สองคือคำพูดที่ช่วยชีวิตประจำวันของฉัน ด้านที่สามคือคำพูดที่ช่วยประคองความสัมพันธ์ของฉัน ความสัมพันธ์อันล้ำค่าของฉันด้วย และด้านสุดท้ายด้านที่สี่คือคำพูดที่ช่วยหล่อเลี้ยงความฝันของฉัน ซึ่งด้วยเสน่ห์การแปลของคุณวนิดาเนี่ยก็ทำให้เกิดภาษาที่คมคาย ทำให้การเล่าเรื่องต่างๆในหนังสือเล่มนี้มีลูกเล่นมากขึ้น แล้วก็มีความน่าสนใจมากขึ้นด้วยครับ ต่อมาเล่มที่สามนะครับ หนังสือที่ชื่อว่า Gift from the Sea หรือของฝากจากท้องทะเลนะครับ เป็นหนังสือที่เล่าถึงบทเรียนของชีวิตของผู้หญิงที่โด่งดังที่สุดในอเมริกาคนหนึ่งแล้วกันที่ถูกถ่ายทอดออกมาหลังจากที่เธอผู้นี้เนี่ยไปใช้ชีวิตอยู่บนเกาะอันห่างไกลนะครับหนังสือเล่มนี้ถูกเขียนด้วยภาษาที่งดงาม แล้วก็กลายเป็นหนังสือที่สั่นสะเทือนจิตใจผู้อ่าน โดยผู้เขียนเนี่ยชื่อว่าแอนมอนโรลินเบิร์กนะครับ แล้วก็แปลโดยคุณจนัญญาเตรียมอนุรักษ์ เนื้อหาด้านในเนี่ยจะแบ่งออกเป็น แปด บทด้วยกันนะครับ ซึ่งเป็นเหมือนกล่องของฝากจากทะเลที่ส่งออกมาจากทะเลเนาะ เป็นสารที่ส่งต่อจากผู้เขียนถึงผู้อ่าน โดยที่กล่องที่หนึ่งเนี่ยชื่อว่า The Beach หรือว่าชายหาด กล่องที่สองเนี่ยชื่อว่าหอย Channel Whelk กล่องที่สามชื่อว่า Moon Shell หรือว่าเปลือกหอยพระจันทร์ ส่วนกล่องที่สี่หรือเรื่องที่สี่เนี่ยชื่อว่า Double Sunrise หรือเปลือกหอยคู่รุ่งอรุณนะครับ กล่องที่ห้าเนี่ยชื่อว่า Oyster Paste โขดหินหอยนางรม กล่องที่หกชื่อว่า Argonauta กล่องที่เจ็ดชื่อว่า A Few Shell หรือเปลือกหอยจำนวนหนึ่ง และกล่องสุดท้ายกล่องที่แปดชื่อว่า The Beach at My Back การหันหลังให้หาดทรายนะครับ โดยหนังสือเล่มนี้เนี่ยมียอดขายกว่าหลายล้านเล่มนะครับ แล้วก็แปลมามากกว่า สี่สิบห้า ภาษาทั่วโลกแล้วด้วย หนังสือเล่มนี้เนี่ยตีพิมพ์มาอย่างยาวนานนะมากกว่า หกสิบ ปี โดย แปด บทนี้จะเป็นการเล่าเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งที่ต้องแบกรับอะไรไว้ไว้มากมาย แล้วก็มีการเติบโตเปลี่ยนผ่าน แล้วก็เป็นอิสระได้อย่างไรเนี่ย บทเรียนของผู้หญิงคนหนึ่งที่โด่งดังที่สุดในสหรัฐอเมริกาถูกถ่ายทอดออกมาเป็นหนังสือ นอกจากจะเป็นหนังสือที่สามารถส่งต่อให้คนที่รักได้แล้วเนี่ยยังเป็นหนังสือที่แนะนำให้ผู้ชายหลายๆคนอ่านด้วย ซึ่งจะได้เข้าใจ จักรวาลของผู้หญิงดีขึ้นด้วยครับ ไปกันไวๆนะครับกับเล่มที่สี่เนี่ยชื่อว่าวิชาโรคใจ หนึ่งศูนย์หนึ่ง หรือ Where to Start หนังสือฮีลใจที่เขียนโดย Mental Health America และแปลโดยคุณพัชชาจากสำนักพิมพ์ Cactus Publishing นะครับ คือจากการบอกเล่าของนักรีวิวหนังสือเล่มนี้เนี่ยเขาบอกว่าเล่มนี้เขียนขึ้นมาเพื่อคนที่รู้สึกว่าไร้ค่าไม่ได้รับความรักไม่มีคนชอบหรือคนที่กำลังรู้สึกไม่ปลอดภัยเป็นการนำความรู้เกี่ยวกับโรคทางจิตเวชมาเผยแผ่อยู่ในมือผู้อ่าน โดยหนังสือจะมีบททดสอบภาวะทางจิตใจ ผู้อ่านสามารถเปิดเพื่อเช็คสัญญาณดังกล่าวได้นะครับ แล้วก็เช็คว่า ตอนนี้ฉันโอเคอยู่หรือเปล่า ซึ่งเนื้อหาในหนังสือเนี่ยเหมือนไกด์ไลน์ให้ผู้อ่านสามารถเช็คโรคซึมเศร้าของตัวเองได้และมีเทคนิคสามารถเริ่มบทสนทนาแรกได้ ถ้าจะต้องไปที่พบนักจิตบำบัดอะไรแบบนี้นะครับโดยที่หนังสือเล่มนี้แล้วก็ คู่มือและบททดสอบเนี่ยจะเป็นแบบเดียวกับที่สถานพยาบาลใช้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมั่นใจได้ว่าไม่ได้มีความมั่วหรือความสับสนแน่นอน เพราะว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะไปรู้จักคุยกับคนหลายคนอ่านข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตแล้วมีความคลาดเคลื่อนนะครับ แต่ว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยจะใช้แบบทดสอบและเนื้อหาเดียวกับทาง Mental Health of America เลยสำหรับหนังสือเล่มนี้ส่วนตัวคิดว่าคนที่ยังไม่ชัวร์ว่าสภาพจิตใจตัวเองตอนนี้เป็นยังไง หรือว่าเป็นปกติหรือไม่ปกติหรืออยากจะทดสอบว่าตัวเองเอ่อมีภาวะของโรคหรือสัญญาณของโรคนี้หรือเปล่าเนี่ยก็แนะนำอีกเรื่องหนึ่งเพราะว่ามันจะมีบททดสอบข้างใน มาด้วยนะครับ ก็ลองทำกันดู และหนังสือเล่มสุดท้ายในวันนี้ที่จะแนะนำนะครับ ผมขอยกให้กับอิชิโกะอิชิเอะนะครับ หรือแปลเป็นไทยว่าละเลียดปัจจุบันดื่มด่ำกับอนาคต คือแค่ชื่อภาษาไทยนี่คือโดนมาก เป็นหนังสือที่ให้ปรัชญาความคิดนะครับ เกี่ยวกับการเห็นคุณค่าของชีวิตในทุกช่วงชีวิตเลย เพราะว่าทุกๆเหตุการณ์ที่เราเกิดขึ้นกับเราเนี่ย หรือว่าโมเมนต์บางอย่างเนี่ยมันเกิดขึ้นเราอาจจะไม่ได้จดจำและมันจะสูญหายไปชั่วชีวิตของเราตลอดกาล ซึ่งอันเนี้ยเป็นความหมายของคำว่าอิชิโกอิชิเอะซึ่งชาวญี่ปุ่นเนี่ยมักใช้กล่าวทักทายกันหรือบอกลากัน เพื่อสื่อว่าการพบเจอครั้งนี้ถือเป็นเรื่องดีๆ เป็นสิ่งพิเศษนะครับ รวมถึงคำคำนี้ยังเป็นแก่นของศาสนาพุทธนิกายเซนอีกด้วยนะครับสำหรับใครที่มองหาหนังสือดีๆ ช่วยฮีลใจทำให้ใจสงบขึ้นเล่มนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเล่มที่แนะนำครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับห้าหนังสือฮีลใจวันนี้ที่เราเอามาแนะนำนะครับ แล้วก็ถ้าใครอ่านเล่มไหนแล้ว หรือมีเล่มอื่นที่จะแนะนำเนี่ยก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ แล้วก็อยากจะฝากช่องไว้ด้วย ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเรา ซึ่งทีมงานของเราก็พยายามนำเสนอคอนเทนต์ที่มีประโยชน์กับมนุษย์เงินเดือนอย่างเราๆเนี่ยแหละครับแล้วก็ก่อนจากกันไปนะครับ ขอฝาก Product ของบริษัทเราด้วยก็คือประกันสุขภาพ ถ้าใครมองหาประกันสุขภาพที่สามารถซื้อได้ตัวเองได้ มีเทคโนโลยีช่วยทำให้ชีวิตง่ายขึ้น มีแอปพลิเคชันต่างๆ สามารถเข้าไปที่ easy sunday dot com และเลือกหาประกันสุขภาพที่เหมาะกับตัวเองได้เลยนะครับ สามารถชำระเงินผ่านเว็บไซต์ แล้วก็กรอกโค้ด SundayThailandYouTube นะครับ ลดไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ววันนี้ TGIS อี พี ที่ ห้าสิบเอ็ด ก็จากกันไปก่อน เดี๋ยว อี พี หน้าจะมาคุยเรื่องอะไร ก็ติดตามชมแล้วกันครับ
Thanks God it's Sunday.
อาทิตย์นี้มีเรื่องเล่า